โอ้
ของกูให้นั่นน้องสาเขาบ่งามมาลองตองแตงเกี่ยวหมู่บ้านเขาจะเหนียวจะสิได้ซ้ำไหนล่ะ
ปุ๋ยบ่ถึง บ่ปุ๋ยบ่ถึงมันเฮาตัดคันเฮาบ่ตัดไคอยู่ถ้าเฮาบ่ตัดล่ะเฮาคันปุ๋ยเฮาบ่มีหลายนั่น
แม่นอยู่
เฮาบ่ต้องตัดมัน นี่ของเจ้านี่จักสอบบ่สิบกว่าแล้วบ่เดี๋ยวนี้นี่
สิบห้าละ
นั่นมีแต่สอบยาวๆเนาะ นี่แหละคัน
มันไถแล้วว่าเราบ่เกี่ยว
ถ้าเฮาดำเอามันก็แนวนี่แหละเฮาบ่หาแต่เฮ็ดหลาย
แม่น
ว่านนั่นมักหลายก็บ่ได้ก็ได้อยู่ดอกเห็น
โอ้ยถ้ามึงแล้วแถวตะเวนตกของกูนั่นถ้ามึงสิได้เท่าใด
แต่ว่าผู้เขาเจ้างามหั่นเขาเจ้าก็
แต่สามสิบสี่สิบสอบก็ดีนะ
ผู้หน้าเขาเจ้างามนั่นว่านเขาเจ้าก็ว่าไคกว่าดำมันล่ะมันบ่ได้เบิดหลายก็แม่นอยู่เนาะซะยง
อืม ว่าหาซื้อมาหน่อยไปเลี้ยงจักโต
ข้อยก็คิดอยู่ข้อยอยากได้อยู่ว่าบัดนั้นมันคือคุ้มแท้เนาะเห็นเขาเจ้าเอาลง
อ๋อแม่นอยู่
ก็อีหลีเห็นบ่เก้าพันห้าเนาะ
อืม ตัวละสามตัวละห้าตัวละอัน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 สี่พันห้าก็ว่า
เออน่ะสองโต เออได้ผู้ละผู้ละแปดไร่ ไปแปดไร่ก็เอาปานใดเจ้าเอ้ยข้าวบ่น้อยเด้อ
หน้าดำเนาะหน้าดำเนาะ
เออ
ว่าแม่นเราสิหาบนี้บ่ทน
เออ
เอาก็จะดำเบิดเลย
เออ
ดำ
กินข้าวเหนียว
หลายกว่าวานที่
กับข้าวเจ้าใส่ตัวใด
ข้าวเหนียว
เอาหยังลงก็ได้
หลาย
ข้าวเหนียวใส่หน่อยหนึ่งบ่ได้ใส่หลาย
ว่าสิไปหาซื้องัวตัวละเท่าหาได้เนี่ยบางนึงหันนี่คิดผิดแต่ว่าเอาก็หมักเลยเท่าหาเฮามัก
อืม
เอาหัวอาหารเนี่ยมันกินเอานะกินว่าจอยก็ได้เพอเพิ่นบ่มักว่ามันจอย
อืม แม่น โอ้ยมาหายเต็มแท้
เต็มอยู่
จะไปกินเบิดบ่นี่
บ่แล้ว <laughs> มันสิต้นบ่กินเบิดเอาไปขายแน่
เอ้าก็สิเว้าให้เจิม
เดี๋ยวไปขายอยู่จะเอาไปกินจักห้าหกเจ็ดสอบมันต้องกับกับ
บ่บ่เห็นเลาดอกล่ะวะ ซื้อซ้ำลงสีนั่นล่ะเพิ่นว่า ซ้ำนี้มันสิอึดคันสิหาถามเอาหม้องใดเขาดำ
มันจะเกี่ยวแล้วหรอบอก
ฮะ
ม่อน
บ่จัก
เอางั้น
เข้างาน บ่ได้เรื่องเด้อเข้างานปีนี้
ที่เก่าก็ยังบ่
อืม
ผลเบิดไหมแต่ขนาดเขากูก็ยังบ่อันมันโน่นนั่นว่างก็
ใส่
อ้อ
บ่ถอกจริง เขาเจ้าโอ้เขากลางก็ได้
หลอนดีเนาะนี่เนาะบ่มีท้อเม็ดเนาะ
ร้อนดีแหละ สองไร่ก็ได้มักหลาย บางตี้ดำ ห้าบ้านก็ไปหยังไปเบิ่งไปหยังสองไร่อยู่หั่นมันก็แฮ่งห้าบ้านคือกันแหละ จะบ้านเจ้าก็สิบ่ได้ปานนี้เด้
พี่นา
สม
พี่นาสิเพิ่ม
สิเพิ่มบ่เพิ่มอีกไร่หนึ่ง
เพิ่มไม้หน้าเพิ่มเพิ่มไม้หน้าพระเจ้าเนี่ย
เออ
อีกครั้งนึง
พระเจ้ากลางห้าม ตายายเราหายเขา อันนี้ก็ขนเฟืองขนไว้จั่งซี้แหละ ซามมันเขียวเขียวแนวเข้าไป มันจะ คันมันแห้งมันขอบมันก็บ่งาม ก็สบายเดะล่ะเฟืองมัดเนาะ
โอ้ย มันบ่เอาโปมาทางมึง
เออ
สูดมาทางมึงถึงจังบ่ไหล เออ
ขาวจูนพูนจูนพูน
เขาบ่ชอ
เออ หั้นล่ะ เราสิเอารถเกี่ยวมันก็หลุบ
เออ
เมื่อเกี่ยวกับรู้ที่ดีของเราเอง
อืม เขา
เกี่ยวเองก็เมื่อยเนาะ
เกี่ยวนั่น
เกี่ยวเองก็เมื่อย
เกี่ยวเองก็เมื่อย
ก็คิดง้ออยู่ตอนเกี่ยว
กันได้เกี่ยวเราก็พอเกี่ยวอยู่เด้ล่ะ
เกี่ยวผู้เดียวก็ยังเหี่ยวแล้ว
แต่กูก็พอเกี่ยวอยู่เด้ล่ะ
เออก็
ข่อยยังว่ามันหลายคนเนาะ
เออ
ก็เมื่อย
ก็เมื่อย
เมื่อยมาพอเฮ็ดดอกละเมื่อย
เมื่อย
มันก็ลดต้นทุนเฮาลงไป
งัวเนาะสิกินดี
เนาะ
อืม
บนเขาเกี่ยว
อืม
แต่เฮามีแต่ดันเอารถหลายกับลูกก็มีแต่ นักไปหนาเนาะ
แม่น